เบสคำสิงห์หรือเบสรักวนีนะครับ เจ้าตัวเนี่ยอัพรูปลง ไอ จี ถ่ายรูปอยู่ที่ริมสนามบอล แถมโพสต์นี้ของสาวเบสรักวนีเนี่ยก็ลงใน ไอ จี หลายรูปมากๆเลย ซึ่งลงไปมากกว่า สิบ รูปเลยมั้งเนี่ย ในส่วนของแคปชั่นนะครับ สาวเบสรักวนีเนี่ยก็ยังให้แคปชั่นโพสต์นี้ของตัวเองด้วยนะครับว่าเชียร์สีแดงครับยูทูบเบอร์สู้ๆเราไปส่องคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับ ก็มีแฟนคลับมากมายเลยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนางฟ้าข้างสนามน่ารักมาก นางฟ้าข้างสนามคนนี้สวยท้าแดดท้าฝนมากค่ะ นอกจากจะเป็นนางฟ้ากรรมกรแล้ว ยังเป็นนางฟ้าข้างสนามอีก น้องโบ๊ทสูงมากสวยจัง เป็นพี่สาวที่เก่งมากและเป็น safe zone ที่ดีมากเลยค่ะ รักพี่เบสนะคะ ฉันรักเธอเบสคำสิงห์สวยมากสวยมากค่ะ น่ารักจัง พี่สวย น้องหล่อคำสิง family ของแท้ เก่งจริงไม่ได้โม้ คนโสดสดใสเกินไปค่ะ นอกจากนั้นนะครับยังมีคอมเมนต์จากเหล่าแฟนคลับหรือชาวเน็ตอีกมากมายเลย ก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของสาวเบสรักวนี นางฟ้าข้างสนามคนนี้สวยจริงๆครับ